สวนป้าอวยเนี่ยก็คือทุเรียนก็คือเป็นท็อปลงนะฮะ แต่ป้าอวยก็ยังใช้ผิดวิธีแต่ก็ได้ผลนะ ก็คือออกน้ำ
ท็อปลง
โรยปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งไงป้า มันแห้งนี่ป้าบอกมันแห้งนะแต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปนะถ้าเกิดแบบนี้นะป้าผสมน้ำคล้ายๆปูนกินมาแล้วก็ทาปิดแผลเลย หายหมด
พอทุ่มคิดถึงนู่นแหละ
ทาได้หมดเลยทาได้หมดเลย
เป็นแพ้เกินนี้ก็ท่าบนนั้นแหละไรคนงานขนแล้วแน่
ทา ที่ป้าซัดไปเนี่ยคือแห้งก็คือป้าซัดอย่างเดียวไม่ได้ไปทาถูกต้องไหม ดังนั้นเดี๋ยวต่อไป
บอกว่ากำนี่ หมู
วิธีการของป้านี่ผิดนะก็วิธีการคือผสมน้ำเลยผสมน้ำคล้ายๆแบบปูนกินหมาแล้วก็ทาต้องเป็นแผลมันจะแห้งเหมือนภายใน15 วันหรือก่อน1 อาทิตย์น่าจะเห็นผลเร็วนะครับถ้าพอทานะครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคือยิปซัมเนี่ย199มันมีคุณประโยชน์หลายๆอย่างนะครับบำรุงต้นบำรุงใบป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ป้าเขาเฟี้ยงเงี้ยป้าบอกแห้งแห้งไงป้าแห้งภายในกี่วันที่ป้ามองที่ดูทำ
มาได้แล้วไม่มาหมายเนี่ยว่าโอ้แหงมันไม่ได้เฉือน
แห้งแล้ว มันแห้งดังนั้นเนี่ยแห้งแน่นอนครับ 100% แต่ว่าวิธีการใหม่
แหง เนี่ยมันก็นี่เป็นมาถูกตอนเลยนี่มันจะ
ป้า
อ่า
ตายมันเลยนี่
เฟี้ยงไง อ๋อเป็นทุกต้นเลยใช่ไหม
เป็น
นี่ครับ
นี่คื
นี่แหงมันเลยอายุมา
อป้าเขา เฟี้ยงใส่มันต้องผสมน้ำแล้วก็ ป้ายทา
มันไม่ได้บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ผมมาเองนะฮะนี่ป้าเขาเฟี้ยงใส่นะพอเฟี้ยงใส่ก็ยังแห้งดังนั้นถ้าผสมน้ำทานะครับฝากพี่น้องเกษตรกรทางจังหวัดชุมพรแล้วก็ที่ระยองจันทบุรีนะครับถ้าเกิดกรณีที่ว่าทุเรียนแบบเป็นน้ำ
เป็นได้ถือว่าแห้ง
เขาเรียกอะไรนะป้าเป็นท็อปใช่ไหมเป็นท็อปนี่นะใช้ยิปซัม Dr.Thon นะผสมน้ำแล้วก็ทาเลยครับนี่ป้าแค่เฟี้ยงอย่างเดียวยังแห้งครับนี่ป้าบอกแห้งดังนั้นก็
แห้ง
แบบแห้งนะป้านะ
นี่ธรรมดานี่เป็นรู
อ๋ออย่างนี้นะ
จะขึ้น
นั่นแหละ
นี่แห้งหมดเลยอ่ะ
มันแห้งโอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำใหม่เปลี่ยนวิธีใหม่ทาทั้งสวนเลยรับรองหาย 100%
เนี่ยเป็นรูนี่นี่
พ่น ได้ฉีดพ่นได้ไหม
ได้ครับได้แต่ว่าถ้าแบบเป็นหนักๆนี่ต้องโปะไปเลย
โปะหนา
โปะเลยโปะหนาๆเลยโปะเข้าไปเลยเพราะมันจะหายเร็วถ้าเป็นแผลอย่างเงี้ย
นี่นี่
มันจะหายเร็วเพราะว่า ตัวมันเองเป็นกำมะถันทา นี่นะครับพี่น้องเกษตรกรนะนี่รู้นี่ป้าเขาเสี่ยงด้วยความโมโห <laughs> ไม่ได้ตั้งใจป้าตั้งใจไหม
ไม่ได้ตั้งใจเพียงแต่หมูกับที่มันจะ
ป้ามานี่เลย
มันแรง
คือป้าโมโหใช่ไหมนี่ไงป้าบอกว่าหันไปทางกล้อง <laughs> ป้าบอกป้าโมโหเลยเฟี้ยงใช่ไหม
เพียง
เฟี้ยงอะคือเฟี้ยงไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าคือป้าไม่รู้เพราะว่าป้ามนเขาไม่ได้บอกแต่ว่าผมเนี่ยผมเคยบอกป้ามนไปแล้วว่าถ้าเกิดแบบนี้ให้ทาจะหาย
คือว่าโรยนี้นี่รอบโคนนี่หมดแล้วซึ่งทีนี้มหาโลมยังไม่หมดนะก็ยังหมดนั่นแหละ
คือป้าไม่ได้ตั้งใจจะแก้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกป้ามนไปแล้วว่าแล้วโทรบอกทุกพี่น้องทุกพี่ว่า
นู่นยังต้นนู้น
ถ้าเกิดเป็นท็อปเนี่ยให้ทานะผสมน้ำแล้วทาไม่ต้องไปซื้อยา1,000
ดำๆนู้น
2,000มาฉีดไม่ต้องเจาะรูเจาะอะไรไม่ต้องทำหายโดยธรรมชาติครับเพราะยิปซัมมันมีกำมะถันอยู่ 17% นะครับดังนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ป้าก็ต่อไปก็ทาเลยลุงเลยทา ทาที่ต้นไหนเป็นๆนะ ถ้าไม่หายเดี๋ยวผมแถมฟรีให้100 ตันเลยถ้าไม่หายนะแต่ลุงต้องทานะป้าต้องทานะไม่ใช่หลอกเอาปุ๋ย100 ตัน <laughs> ยิปซัม100 ตัน นี่นะครับดูว่าความมหัศจรรย์ของยิปซัม Dr.Thon นะเดี๋ยวดูต้นอื่นด้วยไปดูต้นอื่นด้วย ต้นนี้
ต้นนั้นไม่มาเท่าไร
นี่ลุง
ฝั่งนู้นหมาเลย
นี่ เดี๋ยวนะอย่างนี้ครับเดี๋ยว
พี่ปิงเห็น
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่เท่าไหร่
อันนี้วันที่17
17เดี๋ยวพี่ฟิลเดี๋ยวเราไป
17สิงหา
ทาทิศเลยอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวทา เอาไอ้ยิปซัมของลุงยังมีอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผสมน้ำมาพี่ฟิลมาทาเนี่ย
นี่มันจะอยู่มันนี้
เนี่ยอย่างนี้ครับดูนะฮะเดี๋ยวมาดูนะฮะภายใน10 วันหายหมดนะครับเดี๋ยวผมจะทาเลยครับ มีไอตัวเขาเรียกอะไรนะมีแปรงทาเลย
นี่
มีเดี๋ยวจะทำให้ดูนะสาธิตดูอ่ะน้องลูกไป
ฝั่งนั้นหมาไหม
นี่เลยต้นนี้แบบนี้นะฮะ
เพราะว่าไฟนี้มันเฟียงนะแต่ว่ามันไม่ติด
คือป้าเฟี้ยงใช้แบบเป็นผงเฟี้ยงมันไม่ใช่มันต้องใช้เดี๋ยวดูนะครับเป็นน้ำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
แต่ว่าเฟียงถ้ามันติดนะมันก็ไม่ชู้สภาพนี้ไง
ใช่เดี๋ยวยังไม่เป็นไรเดี๋ยวผสมน้ำทาเลยนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราไปผสมไปเดี๋ยวไปผสมนะครับรับรองอีก10 วันผมจะมาดูทีนะครับว่าแต่ว่าถ้าหายขอทุเรียนลูกนึง <laughs> ไปเดี๋ยวผสมลูกไป
ชอบรู้ฮะเลยอ่ะ
ตั้งต้นเร็วเอาต้นนี้บ้านนะ โอเค นี่นะครับดูวิธีการ ท็อปลงนะฮะดูง่ายๆใช้ยิปซัมผสมนะฮะอย่างนี้ฮะผสมน้ำอย่างนี้ละทาอย่างนี้เลยครับดูนะครับ นี่ดูนะครับผสมน้ำอย่างนี้นะฮะเอาไข่แล้วก็ทาเลยครับ เดี๋ยวดูที่ช้ำๆนะอีก15 วันมาดูฮะเนี่ยที่มันช้ำๆอย่างเงี้ย
แห้งอยู่แล้วนะครับ
นี่นะครับ
แค่ลอยแห้งแล้วนะ
เดี๋ยวดูนะดูนะ
800นี่ชิดตัวส่วนนี่แหละ
18,000ทั่วสวนผมให้ผมหน้าเอาตี4 กระสอบทั่วสวนเท่าไหร่ป้า800 บาท ลองดูนะครับ10,800กับ800 บาทดูว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันลองดูได้
อันนี้โลกว่า
ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งสวนไงเราตีว่าทั้งสวนทั้งสวน
ตรงสวน ตีว่าเป็ดกระสอบ
แปดกระสอบเต็มที่
แค่สี่กระสอบ
ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรนะฮะดูนะฮะอย่างนี้เลยครับดูว่าเดี๋ยวทามาลูกทา
เนี่ยเอาเลยต้นนี้ที
หาย
นั่นแหละ
หายเดี๋ยวถ้าไม่หายนะผมมาแถมให้ป้าเลยครับ
ยังต้นนู้นเนี่ยตอน เย็นมาทำเลย
ทำเลยทำเลยลุง
เดี๋ยววันใดมาผา
นี่ทาเลย
มันค่อนบน
ตรงนู้นแล้วเอาก็มาใส่น้ำเนี่ยมาคุดตรงนู้น
ใส่น้ำนิดนะลุงน้ำมันแห้งไป พี่น้องเกษตรกรดูนะมาดูเนี่ยมันให้มันเนี่ยน้ำสมเอาผสม
มา เอาคุดนะ
นี่พอแล้วลุงพอแล้วโอเคแล้วก็ควรเงี้ยดูฮะดูฮะอย่างเงี้ยดูงี้นี่ครับนี่ครับยิปซัมมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทาครับนี่ นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วหายหมด ยังมีอยู่เลยเหลืออยู่นี่นะครับ นะครับนี่ครับ นี่อนาคตเศรษฐีพันล้านนะครับเนี่ยมาทำให้ผมนี่นะครับนี่ครับ ต่อไปผมก็เป็นลูกจ้างเขา ตอนนี้ให้เป็นเจ้าของไปก่อน ทาเลยนี้ทาเลยนะครับโอเคนะครับ ดูนะครับ ผมคิดว่า
มาทาฝั่งนี้มั้ย
มาทาฝั่งนี้ลูกทาฝั่งนี้เอานี่ทาให้ป้าดูมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ นี่ครับทาอย่างนี้เลยครับนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้
อย่างนั้นมันทางง่ายกว่า
ทาง่ายกว่าอย่างนี้เลยนะครับดูเลย นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะยิปซัมเนี่ยถึงมันจะแห้งนะเดี๋ยวมันโดนน้ำมันก็ละลายหมดฮะมันลงน้ำลงหมดครับดูอย่างนี้ครับ เดี๋ยวป้าอย่าลืมหวานให้มันไว้นะ หวานก็ ป้าอย่างนี้นะสมมติว่าต้นเกิน20 ปีครั้งแรกป้าโรยเลย10 กิโลไม่ต้องไปกลัวมัน หลังจากนั้นป้าเดือนละ3 โล3 โลพอแต่ครั้งแรกให้มันกินให้มันอิ่มตัวก่อนให้มันแบบ
นี่
กิน
5 โล 3 โลพอ
นี่นะครับดูนะเดี๋ยวดูนะ
แต่ขับลูกด้วยนะ
ถ้าเราช่วยกันนะ ครับ
ขับลูกอยู่ด้วยนะ
น้ำมันก็ตายแต่ถ้าใช้ไม่ตายแล้วลูกนะสังเกตได้ป้าใช้ไปนะลูกจะไม่เป็นหนอน จะไม่ชอนไม่ชัยเลย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเดี๋ยวลุงสังเกตดูนะพอลุงใช้ไม่ออกลูกแล้วใช้เริ่มต้นจะมีผลผลิตออกลูก ไอ้กระรอกก็ไม่ค่อยกล้ากัดเพราะมันไม่ชอบกินพวกกำมะถันสมัยโบราณเขาใช้กำมะถันลมไล่แมลงไล่สัตว์เคยได้ยินไหมเหมือนกัน
ใช้อยู่ด้วย
ลายอยู่แล้วนี้คนเริ่มจะตาย
ครับ แต่อันนี้ไม่ต้อง
โอ้ ก่อไฟจะแล้วก็กรรมฐานโรย
รักนะ
อันนั้นโบราณใช้ไฟใช่ไหม
อย่าง
อันนี้ในยิปซัมของ Dr.Thon มีกำมะถันอยู่ 17% ดังนั้นลุงไม่ต้องไปใช้อย่างนั้นเลยแล้วก็ปลอดภัยครับเดี๋ยวพี่น้องแต่ก่อนดูนะในทางนี้เลยครับเดี๋ยวผมอีก10 วันมาดู ผมสัญญากับป้าเขานะ
มานี่ พูดไม่ทัน
ทุเรียนฟรี2 ต้น
มาทางนี้หน่อย
มาทางนี้มาดูทางนี้ไปดูทางนี้
มาทางนี้
ทางนี้ดู หายหมดครับรับรอง นี่เมื่อวานเนี่ยโทรมาจากนคร หายหมดเลยซื้อวันนี้ซื้อ2 ตันโอนตังให้เรียบร้อยโอนสองด้วย หายเพราะว่าเขาใช้ยาเขาบอกซื้อที200,000เดี๋ยวดูครับเนี่ยเดี๋ยวทาไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวดูให้เต็มต้น นี่ครับ
ขอน้ำอีกสักนิด
น้ำลูกน้ำลูกเอาน้ำหน่อย พี่ฟิวน้ำให้ลุงหน่อย แต่ไม่ต้องกลัวนะโดนมือโดนอะไรไม่กัดแช่ไว้ก็ได้ไม่กัดครับไม่กัด
จะใส่ถุงมือไหมไม่นั้น
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใส่ฮะคืออย่างนี้มันเย็นไอ้ตัวนี้มันเย็นนะครับมันเป็นแร่นะครับเอาพี่ฟิวใส่ลูก คือไม่ต้องกลัวว่ากัดไม่กัดเลยครับ
นี่ต้องเอาเป็นถุงมาใส่อีกก็
เดี๋ยวโรย
5 โล
เดี๋ยวโรยเอานี่นะครับดูครับ เดี๋ยวลุงทาเรื่อยๆครับทาเรื่อยๆนะครับดูครับ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะกัดมือนะพี่น้องแต่ก่อนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกัดมือครับไม่กัดนี่ดูป้าเขาทำนะดูนะครับ นี่เขาป้าเขากระซิบเมื่อกี้บอกว่าถ้ามากัดมือจ่ายตังค่ารักษาพยาบาลด้วยไปเก็บที่ป้าเลย <laughs> ไม่ใช่สวนผม แต่ไม่ต้องกลัวครับไม่กัดครับไม่กัด ไม่กัด
พวกนี้เป็นกลางครับ
เดี๋ยวป้านั่นนะพอป้าผ่านไปสัก7 วันป้าดูนะแล้วป้าจะโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงแล้วจะหายหมดเลยเนี่ยนี่คือมหัศจรรย์
เนี่ยไม่ต้องหนองมนนี้ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อลุงก็ไม่เชื่อใช่ไหม
ครับ
ว่าเรานี่ไปเอาไปให้สูมาใส่
ถ่ายฝั่งนู้นให้เห็นหน้าลุง
ไปตายแล้วแหละเหรอ
อ๋ อตอนแรกลุงไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ
ครับเพราะมันหลายหลายครั้งมาแล้วไง
แล้วบอกพี่เคยก็ไม่เชื่อ
มัน
โอ้โดนไปต้องแน่นะ
โดนต้มไง
ยัง
มันไม่ให้นะ
มันโดนหลอกหลายครั้งเลยใช่ไหม
เราก็ไม่ห้านว่า
ยัง
นี่นะฮะลุงตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ซึ่งนี้พอดีปีนี้เขาเอามังคุดไปทำหายไงที่ก้มซึ่งเราก็เก่งใจอ่ะช่างหัวมแล้วเอามาทีไม่จะกี่ตังค์นี่ที่เราหมดไม่มาวันนั้นใช่ไหมโอ้ได้พ้นนั่นที่ไม่มา
เพราะป้าบอกมันถูกเกินไปไงมัน199ป้าบอกถูกเกินไปไม่กล้าใช้
กี่ตังค์มันนะ
ดีกว่า525 กิโลเหมือนกัน
สงสัยต้องขายสักกระสอบ500เพราะว่าทุกคนไปทุกที่ป้าบอกว่ามันถูกไม่กล้าใช้พ่อก็บอกว่า1,000 กว่าใช้ไม่ได้เนี่ย ตอนนั้นจะช่วยเป็นน้องเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยโอ้โหลงทุนเยอะมาก นะครับลงทุนมาก
แต่ก็ขุมหน้านี้ป้าจ่ายกูเช้านะ
ครับ
อันนั้นก็มาแล้วน้องมน
ครับ
ไม่ต้องแล้วเนี่ย
เขาให้200,000ปีนึงทุกคน
ครับ